สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Gemma Chan ครับ ที่เธอนั้นเนี่ยเคยรับบทบาท สอง ตัวละครในจักรวาล MCU ของเรานั่นเองครับ ซึ่งก็มีหลายคนถามมาว่า สอง ตัวละครนี้นะครับมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ คลิปนี้อัครมีคำตอบครับ Gemma Chan เนี่ยคือหนึ่งนักแสดงไม่กี่คนครับที่ได้เล่นตัวละครเป็น สอง ตัวละครที่มีความแตกต่างกันมากในจักรวาล MCU ของเรานะครับ แม้ว่าเรื่องราวของ Infinity Saga จะจบลงไปแล้วนะครับ แต่ MCU ก็ยังคงขยายอาณาเขตออกไป แล้วก็มีเรื่องราวให้พูดถึงอีกมากมายครับ ซึ่งในเฟส สี่ เนี่ย เรื่องราวของ MCU จะมุ่งเน้นในเรื่องของ Multiverse มีอะไรที่คาดไม่ถึงมากขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องราวของ Eternal ครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เราได้ชมกันในเร็วๆนี้ครับ ถือว่า Eternal เป็นทีมฮีโร่ทีมหนึ่งที่อาศัยอยู่ในโลกของเรามานานหลายศตวรรษแล้วด้วยกันครับ โดยการมีอยู่ของพวก Eternal เนี่ยถูกปิดเป็นความลับเอาไว้มานานเนิ่นนานครับ จนเรื่องราวของพวกเขาจะได้ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ชมกันในหนังเรื่อง Eternal นั่นเองครับ หนังเรื่องนี้นะครับกำกับโดย Chloé Zhao ครับ หนึ่งในผู้กำกับที่ได้รับรางวัลออสการ์นะครับ แน่นอนครับเหตุการณ์ในหนังเรื่อง Eternal นั้นคือผลพวงมาจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame นั่นเองครับ การกลับมาของประชากรครึ่งหนึ่งนะครับทำให้เกิดการจุดชนวนของกาลียุคที่เราเรียกว่า Emergence บังคับให้เหล่า Eternal ต้องรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อปกป้องมนุษยชาติ จากเหล่าดีเวียนที่ชั่วร้ายนั่นเองครับ โดยถือว่า Eternal คือเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่มีความเป็นอมตะนะครับ ซึ่งพวกเขากำเนิดขึ้นมาจาก Celestial ก็เป็นที่หลายๆคนทราบครับว่ากลุ่ม Eternal ในหนังเรื่องนี้มีทั้งหมด สิบ คนด้วยกันครับ สิ่งที่น่าสนใจในหนังเรื่อง Eternal อีกประเด็นหนึ่งคือตัวอย่างหนังที่มีการเผยเรื่องราวของความรักระหว่าง อิคาริสที่รับบทโดยริชาร์ดแมดเดนกับ Sersi ที่รับบทโดย Gemma Chan นั่นเองนะครับ โดย Gemma Chan เนี่ยรับบทในภาพยนตร์ Mar-Vell ครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ครับกับหนังเรื่องกัปตันมาร์เวลซึ่งเธอนั้นเนี่ยรับบทเป็น Minn-Erva นะฮะชาวครีที่เป็นสมาชิกของกลุ่มที่เราเรียกว่า Star-Force นั่นเองครับ กองกำลัง Star-Force นะครับเหมือนเป็นกองกำลังทหารของชาวครีครับเป็นนักรบนะฮะแล้วก็มีทักษะการปกป้องอาณาจักรของครีครับซึ่งนำโดย Yon-Rogg ที่รับบทโดยจูสลอครับโดย Minn-Erva และ Yon-Rogg เนี่ยนะครับสองคนนี้จะเป็นผู้รับผิดชอบตัวของแคโรลเดนเวอร์สครับที่รับบทโดยบีลาสันที่แคโรลเดนเวอร์เนี่ยได้รับพลังพิเศษจากเทสเซแรคครับที่เป็นพลังงานหลักของ light speed engine ที่เครื่องนี้เนี่ยสร้างโดย Mar-Vell ครับ โดย Yon-Rogg ก็จะไม่ยอมให้แคโรลเดนเวอร์เนี่ยแสดงพลังนี้ออกมานะครับเพราะพวกเขารู้ว่าพลังนี้เนี่ยมันมีอำนาจมหาศาลมากๆนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับ Minn-Erva ที่รับบทโดย Gemma Chan เนี่ยก็เป็นศัตรูกับกัปตันมาร์เวลครับแล้ว Minn-Erva ก็ได้เสียชีวิตไปในเรื่องกัปตันมาร์เวลจากการถูกยิงไปที่ยานของเธอโดยมาเรียแรมโบแม่ของโมนิก้าแรมโบนั่นเองครับซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการจบเรื่องราวของตัวละคร Minn-Erva ที่รับบทโดย Gemma Chan ในจักรวาล MCU ครับ ต่อมานะครับ Gemma Chan ก็ได้รับโอกาสครั้งที่สองในการที่จะมารับบทเป็นตัวละครหนึ่งใน Eternal ครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเธอรับบทที่แตกต่างไปจากเดิมครับ โดยไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของชาวครีในอดีตที่เธอได้รับมาเลยนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้หลายคนคงทราบดีครับ นั่นก็คือ Sersi ครับ ซึ่ง Sersi เนี่ยคือหนึ่งในสมาชิกของเผ่าพันธุ์ Eternal ครับ ที่ลักษณะนิสัยของ Sersi แล้วเนี่ยเธอชอบอยู่กับมนุษย์ครับ และก็อยู่ท่ามกลางมนุษย์มาโดยตลอดทุกยุคทุกสมัยนะครับ ซึ่ง Eternal ทุกตัวเนี่ยก็สามารถส่งกระแสจิตได้ เคลื่อนย้ายวัตถุได้ เปล่งแสงรังสีคอสมิกจากดวงตาของเธอและก็มือของเธอได้ด้วยเช่นกันนะครับ และก็ยังสามารถบินได้ด้วยครับ แต่สิ่งที่เธอมีความสามารถที่เด่นกว่า Eternal ตัวอื่นๆ ก็คือเธอสามารถเปลี่ยนแปลงมวลสารได้นั่นเองครับ สามารถเปลี่ยนให้รถคันหนึ่งกลายมาเป็นใบไม้หรือเป็นผีเสื้อได้นะครับ สามารถเปลี่ยนผืนดินที่แห้งแล้งให้กลายมาเป็นน้ำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความสามารถเด่นของ Sersi ครับ ดังนั้นเนี่ยหลายคนคงได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าตัวละคร Minn-Erva กับ Sersi เนี่ยมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ และก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยในจักรวาล MCU เพียงแต่ว่าเป็นนักแสดงคนเดียวกันที่รับบทนี้ Minn-Erva คือตัวละครที่เป็นตัวร้ายนะครับ ส่วน Sersi นั้นเป็นตัวละครที่เป็นตัวดีครับ แต่ละตัวละครมีบทบาทที่แตกต่างกันชัดเจน ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับก็เคยเกิดขึ้นกับ Michelle Yeoh มาแล้วครับ ที่เธอนั้นเนี่ยเล่นเป็น สอง ตัวละครในจักรวาล MCU ครับ ซึ่งตัวละครแรกที่เราเห็นเธอในจักรวาลนี้ก็คือในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ภาค สอง ครับ ที่เธอรับบทเป็น Aleta Ogord ครับ ซึ่งเธอนั้นคือชาว Arcturian ครับ และก็เป็นผู้นำคนหนึ่งของกลุ่ม Ravager ดั้งเดิมครับ รวมถึงตัวละครนี้ยังเป็นภรรยาของ Stakar Ogord ด้วยนะครับ ที่รับบทโดย Sylvester Stallone ในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume สอง นั่นเองครับ ส่วนตัวละครเจียงหนานที่เธอรับบทนั้นเนี่ย คือตัวละครที่อยู่ในหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings ครับ ซึ่งเจียงหนานคือป้าแท้ๆของ Shang-Chi ของเรานะครับ ซึ่ง สอง ตัวละครนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันในจักรวาล MCU ครับ เพียงแต่ว่าใช้นักแสดงคนเดียวกันเล่นนั่นเองนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยประเด็นนี้ก็คงคลายข้อสงสัยไม่น้อยครับสำหรับตัวละครของ Sersi และก็ Minn-Erva นั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Eternals นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ และถ้าอัคระนำเสนออะไรที่ผิดไปนะครับ หรือพูดอะไรที่ผิดไปเนี่ย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ